สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้อ่าไข่ลูกค่ะไข่ลูกค่ะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะมาหนองคายก็เลยมากินไข่ลูกนะคะอ่ะมาดูกันเลย <coughs> ต้มใส่เกลือใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะใส่เกลือจักหน่อยเพื่อมันมันสิได้นัวๆแหมใส่เกลือด้วยค่ะใครสนใจก็สั่งร้านเราได้เหมือนเดิมนี่แหละอันนี้น้องชายต้มให้กลับมาบ้านมาขายเสื้อเสื้อบอกเรียงเว้ยนัวเฮ็ดจั่งใดสิบ่คาวติเด้ไปใส่อันนั้นเข้าไปเด้อใส่ตะไคร้ก็ได้ใส่อันนั้นก็ได้มื้อนี้ก็เป็นสิเป็นหน้าแบบจั่งใดก็บ่รู้ล่ะมันเป็นไฟแบบนี้ล่ะไฟบ่ได้ลงทุนน่ะมันก็สิเป็นไฟแบบบ่คักไฟเก๋ๆแบบนี้นะคะเราขายแบบนี้นะคะระยะสองนี่ตัวเป็ดก็สิอยู่จั่งซี้เด้ไข่ลูกเป็ดไงเอาไปใส่ก็ได้ไม่ไม่ใส่ก็ได้เด้มันเอาออกได้ก็เอาออกนี่กินได้อันนี้ก็ได้ค่ะแต่ส่วนตรงนี้มันจะเป็นแข็งๆนะคะไข่ขาวมันจะเป็นแข็งๆแข็งแห้งส่วนไข่เหลืองนี่สิเป็นนิ่มๆนะคะนี่นะเป็นนิ่มๆแบบนี้เลยเราขายระยะนี้นะคะระยะที่สองแซ่บสุดแล้วกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดผักแพรวน้ำจิ้มแซ่บเสื้อผักหลายๆแผงละสี่ร้อยยี่สิบบาทส่งฟรีค่ะครึ่งแผงนะคะสิบห้าแผงหนึ่งมีสามสิบฟองสิบห้าแผงสิบห้าแผงน้ำแตกเลยใส่เข้าไปบ่เหม็นค่ะไข่เวียดนามหรือไข่ลูกเป็ดนะคะสิบห้าแผงว่ามีสิบห้าหน่วยสองร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีค่ะไข่ขาวบ่มักนะกินบ่เป็นอืมมันแข็งแต่คนชอบก็ชอบชอบชอบนะคะมักอืม <coughs> แซ่บมาบ้านคนก็สั่งดีดีเด้ อืม อ่ะ ตัวนี้จะเป็นไข่ขาว นี่ให้เบิ่งก็ได้เนี่ย เอา นี่ ชึบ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  จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีน้ำ น้ำอันนี้ อือหือ นัว ใส่เกลือหลายๆ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ใส่อีหยังแนวดับคาวใส่เข้าไปค่ะ หาผักแพรว แซ่บละ ไม่กินโดน ไข่ตัวนี้บ่บ่ได้คือไข่อัน ฮ้างฮังบ้านเฮาเด้อค่ะ ที่ว่าเหม็นๆน่ะ แต่ถ้ามันร้าวยอมรับเลยว่า อาจจะมีบ้าง นะคะ ที่มันเหม็น อืมยอมรับ ไข่อาจจะมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยเนี่ย คือเราเลือกไม่ได้ มันจะมาเป็นแบบนี้เลยเด้อค่ะ ใช่บ่แม่ เบิ่งก่อนว่าเนี่ยมันอยู่ทางไหน อันนี้สีขาวอะเนาะ แบบนี้เลย ใส่น้ำ เดี๋ยว บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นไข่อัน ข้าว จักไข่เขาไข่หยังหลับก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะนี่ไข่แบบนี้ล่ะค่ะเด้ เขาเอิ้นว่าไข่เวียดนาม คนเวียดนามเฮ็ดเนาะ สิว่าจั่งใดซั้น บ่แม่นไข่มาจากไทยเด้นี่บ่แม่นเด้ค่ะ บ่ได้อยู่ในประเทศไทยเด้เอาข้ามมาเด้ อืม อืม คัก กินกับผักแพรว หรือผัก ที่มีเอ่อกลิ่นแรงๆเพื่อดับคาวมันอร่อย ค่ะ คัก กินกับตำบักแตงก็แซ่บ ส่องมือก่อนเด้อ ส่องมือว่าถ้ามีทางขาวๆแสดงว่าตัวขาวๆแบบนี่แบบ ขาวๆก็แสดงว่าไข่ขาวมันสิอยู่หม่องนั้นมั้ง คิดว่าเด้ไข่ขาวหั้นนะถ้าหม่องใดมันเป็นแบบซองเป็นทึบๆนี่แสดงว่ามันสิเป็นจั่งซี้เด้ นี่ นี่ แตกสี่ลูกทางเราเคลมนะคะแต่ถ้าเราไม่เคลม ต้องขออนุญาตบอกก่อนเลย ก็เข้าใจกันเนาะการค้าขายแม่นบ่ แซ่บ มันจะเป็นแบบนี้ตัวนี่เดี๋ยว เดี๋ยว เป๊ะๆขายแบบนี้ นะคะ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่หรอกเพราะว่า ตัวใหญ่บางคนก็กลัวกายระยะนี้ไปแล้วกับพร้อมมีขนแล้วก็มีกระดูกแล้วค่ะ กระดังได้ย้อนไข่ลูกนี่ล่ะเบาซะ ตั้งกล้องกับแบบนี้ล่ะเป็นมีอะไรเยอะแยะ ที่แรกก็ต้องลงทุนหลายเด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปนะ อืม หาสไตล์เจ้าของให้เจอ เดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จเองค่ะ อืม สุดยอดเด้อสามหน่วย <laughs> จงไว้ให้น้องซะ ไว้ต้มหมด นะคะ อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ